สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ จากช่อง Pink Fairy Creation ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจด้าจากช่อง Jet the Squish ค่ะ ใหญ่จะเป็นของ iBloom อ่ะ นี่ขวดนมอันออกใหม่ก็มีครบทุกสีเลยหรือเปล่า น่าจะหมดสีฟ้าแล้วตามจริงมีสีฟ้าแล้วก็เป็นโดนัทของ iBloom ก็มีสี่สีค่ะ นี่ แล้วก็ปลาไทยากิ มีสี่สีเหมือนกัน มีสี่สี
อ๋อ น้องเอ็นเจจากถ่ายรูปด้วยค่ะ
เอ็น เจ ค่ะ
แล้วก็มีพวกอันเก่าจะอยู่ข้างในของ iBloom เหมือนกัน เค้ก
เอ้ยโทษนะเฟิร์น
สโนวี่
วิ่ง
แล้วก็จะมีพีชยักษ์ที่เป็นรุ่นใหม่ มีสองสีเลย มีตรงที่อยู่ข้างๆกันก็จะเป็นพวกแทงเกอร์ แต่ว่าจะไม่ครบทุกลาย น่าจะมีประมาณ สองถึงสาม ลายค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกซูชิกับของแซมมี่อยู่ตรงนี้ มีชูโร แล้วก็ซาลาเปา แล้วข้างล่างก็จะเป็นคิตตี้ หรือไม่ก็คอสเพย์อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นของเล็กๆ สกุชี่อันเล็กๆ